รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะก็ได้ลงพื้นที่ภาคใต้นะคะที่ศูนย์ประชุมนานาชาติมอ.นะคะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะโดยนายกฤษดาบุญราชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ภาคใต้เพื่อร่วมประชุมในการขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระดับพื้นที่สู่การปฏิบัติครั้งที่ 5 ภาคใต้และภาคใต้ชายแดนให้กับผู้ปฏิบัติงานในระดับพื้นที่นะคะโดยมีนายสุรพงษ์เจียสกุลรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกว่า 900 คนเข้าร่วมในกิจกรรมนี้ค่ะ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะได้เดินชมนิทรรศการผลงานการนำยางพารามาเพิ่มมูลค่าและเพิ่มรายได้จากสวนยางที่ปลูกอาทิการปลูกพืชแซมยางรวมทั้งการจัดแสดงโมเดลโรงอบรมยางแผ่นดิบ ซึ่งเป็นผลงานการคิดค้นของนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่จะช่วยร่นระยะเวลาในการอบจาก 3-4 วันให้เหลือเวลาเพียง 1 วันรวมทั้งลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างโรงบ่มยางในแบบเดิมจากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ขึ้นเวทีเพื่อพบปะกับหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดในพื้นที่ภาคใต้โดยกล่าวว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีบทบาทในการช่วยเหลือเกษตรกรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยเฉพาะปัญหาสินค้าเกษตรราคาตกต่ำซึ่งต้องแก้ไขโดยเร่งด่วนจึงต้องมีการกำหนดมาตรการต่างๆเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรรวมถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหาสินค้าเกษตรอย่างเป็นระบบตั้งแต่ต้นทางกลางทางและปลายทางจึงต้องเร่งผลักดันนโยบายสำคัญของกระทรวงลงสู่พื้นที่เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติอย่างชัดเจนและเป็นรูปธรรมผ่านกลไกสำคัญคือบุคลากรในพื้นที่ที่มีตั้งแต่ระดับจังหวัดจนถึงระดับตำบลสำหรับการมอบนโยบายในครั้งนี้ถือเป็นโอกาสสำคัญในการสร้างความเข้าใจและสื่อสารให้เกิดความเชื่อมโยงนโยบายของส่วนกลางและส่วนภูมิภาคโดยตรงดังนั้นทุกหน่วยงานในทุกระดับจะต้องมีความร่วมมือในการดำเนินงานร่วมกันอย่างเต็มที่เพื่อให้ขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงและสามารถทำให้เศรษฐกิจรากฐานมีความเข้มแข็งลดความเหลื่อมล้ำทางรายได้ของเกษตรกรและเน้นย้ำให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมมือกันทำงานเพื่อขับเคลื่อนและแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นพร้อมกับปลูกจิตสำนึกเพื่อเป็นแบบอย่างในการทำงานที่ดีแก่ประชาชนรวมถึงมีจุดหมายมุ่งไปสู่อนาคตที่ต้องทำให้สำเร็จผลตรงตามแผนที่วางเอาไว้ตามหลัก 4 ข้อคือ 1. ให้ข้าราชการมีทัศนคติมีมุมมองมีความคิดที่กว้างไกล 2. รู้จริงทำจริงในการเกษตรหรือเกษตรกรรม 3. ทุ่มเทและมุ่งมั่นในการทำงานและ 4. ให้เห็นแก่ประโยชน์ของเกษตรกรเป็นหลักค่ะ